สวัสดีค่ะ คลิปนี้ช่อง Thaibaisri ก็จะแบ่งปันกันเหมือนเดิมนะคะค่ะสำหรับท่านที่ชอบในงานถักโครเชต์เราจะถักดอกดาวเรืองกันค่ะ ไหมพรมที่ใช้ในการถักใช้ไหมพรมสีพลายเส้นเล็ก ส่วนเข็มถักโครเชต์ยี่ห้อทิวลิปเบอร์2ค่ะ ถักที่ขั้วดอกก่อนนะคะ ทำไหมให้เป็นวงกลมค่ะ ค่ะสองเส้นจะอยู่ข้างบนในการถักนะคะ ถักโซ่ขึ้นไป3โซ่ ทำคอ1คอค่ะพันหัวเข็ม1ครั้ง เกี่ยวไหมขึ้นมาปลดไหมทีละ2เส้นค่ะ ปลดอีกครั้งหนึ่งค่ะ ค่ะทำคอ1คอนะคะ ทั้งหมด6หลักค่ะ รวมกับหลักโซ่เป็น7หลักค่ะ ค่ะเมื่อครบ7หลักแล้ว ค่ะดึงไหมค่ะ ให้เป็นวงกลมค่ะดึงให้แน่นเลยค่ะ ค่ะนับโซ่ขึ้นไปค่ะ แทงหัวเข็มในโซ่ที่3ค่ะที่เป็นหลักแรกค่ะ เลื่อนห่วงออกมา แถวที่1จะได้ลักษณะแบบนี้ค่ะ ค่ะต่อไปแถวที่2โซ่1ค่ะเราจะถักควักธรรมดาค่ะ หรือสัญลักษณ์ในผังลายคือตัว X ค่ะ ทำควักธรรมดาค่ะ2ครั้งในหลักเดียวกัน ค่ะทั้งหมดทำเหมือนกันนะคะควักธรรมดาค่ะ2ครั้งบนหลักเดียวกันจะได้14หลักค่ะ ค่ะในการถักหลวมๆนะคะ ถ้าถักแน่นเกินไปเราจะถักลำบากเพราะชิ้นงานจะเล็ก ค่ะเมื่อได้14หลักแล้ว ค่ะแทงหัวเข็มในโซ่แรกที่เราถัก เกี่ยวไหมออกมาค่ะ เลื่อนห่วง1ครั้ง ค่ะจบแถวที่2ค่ะ ถัดไปแถวที่3โซ่1ถักควักธรรมดาค่ะลงทุกหลักเลย จะได้14หลักค่ะ แทงหัวเข็มในโซ่แรกค่ะเกี่ยวไหมออกมา เลื่อนห่วงจบแถวที่3ต่อไปแถวที่4จะถักเหมือนแถวที่3ค่ะ โซ่1ควักธรรมดาลงทุกหลักเลยค่ะ จะได้14หลักเท่ากันเหมือนแถวที่3ถักครบ14หลักแล้วแทงหัวเข็มในโซ่แรกค่ะ เกี่ยวไหมออกมา เลื่อนห่วง1ครั้งจบแถวที่4ต่อไปเป็นการถักกลีบดอกค่ะเปลี่ยนไหมเป็นสีเหลือง เกี่ยวไหมออกมาค่ะ ค่ะตรงนี้เราจะทำแบบนี้นะคะหรือท่านจะทำแบบอื่นก็ได้ค่ะเพื่อไม่ให้ไหมพรมหลุดออกจากกัน ถักโซ่ขึ้นไป3ค่ะ ดึงไหมสีเขียวให้แน่นค่ะตัดไหมพรมสีเขียวออกค่ะ เราจะทำขั้นตอนนี้ก่อนหรือหลังงานก็ได้นะคะ มัดให้แน่นค่ะ
ถักโซ่ไป3แล้วถักโซ่ขึ้นไปอีก2ทำคอ1คอค่ะ อีก1หลัก ลงบนหลักเดียวกัน ค่ะ สลับกับโซ่2ทำพอ1คอค่ะ1หลัก ค่ะ โซ่2พอ1คอ1หลัก ลงบนหลักเดียวกันค่ะ ค่ะ คลิปการถักจะได้ไม่ยาวจนเกินไปค่ะ ให้ท่านถักโดยรอบเลยนะคะ ค่ะจนครบ28 หลักแล้วนะคะโดยรอบค่ะการจบแถว
ถักเสร็จ
ถักโซ่2ค่ะ นับโซ่ขึ้นไปค่ะ โซ่ที่3นะคะของหลักแรก เกี่ยวไหมออกมาค่ะเลื่อนห่วง1ครั้งถัดไปค่ะ แทงหัวเข็มนะคะระหว่างหลักค่ะ หลักที่1กับหลักที่2นะคะ เลื่อนห่วงออกมาก่อนค่ะ เราจะถักกลีบ ในระหว่างหลักที่1กับหลักที่2นี่ค่ะ ถักโซ่4ทำคอ1คอ1ครั้ง ค่ะ ดึงไหมให้ตึงเลยค่ะเท่ากับหลักโซ่นะคะ เกี่ยวไหมเลื่อนห่วงออกมาเสร็จแล้วทำปลายกลีบค่ะโซ่1ค่ะแทงหัวเข็มนะคะผ่าน2เส้นค่ะ เกี่ยวไหมเลื่อนห่วงออกมา1ครั้ง ค่ะ ถัดไปค่ะปิดกลีบด้วยโซ่4ค่ะแทงหัวเข็มค่ะ ลงในที่เดียวกันทั้งหมดเลยนะคะเกี่ยวไหมเลื่อนห่วงออกมาค่ะ นี่ค่ะจะได้กลีบที่1กลีบที่2โซ่4ทำคอ1คอ1ครั้งค่ะ ลงในหลักเดียวกัน ค่ะกลีบที่2จะไม่ทำปลายแหลมนะคะถักโซ่4ไปเลยค่ะ ค่ะเลื่อนห่วงปิดกลีบค่ะ ใน1ช่องเราจะถัก2กลีบกลีบที่1ทำปลายแหลมกลีบที่2ทำปลายมนค่ะสลับกันนะคะถัดไปช่องที่2เลื่อนห่วงก่อนค่ะ1ครั้ง ค่ะถักกลีบเหมือนกลีบที่1ค่ะ โซ่4
ทำคอหนึ่งคอหนึ่งครั้งลงบนหลักเดียวกันค่ะ ดึงให้ตึงเลยนะคะ ดึงไหมให้ตึงค่ะเกี่ยวไหมออกมา ค่ะทำปลายแหลมโซ่หนึ่ง แทงหัวเข็มผ่านสองเส้นค่ะจะมีสองเส้นอยู่ข้างล่างนะคะ เกี่ยวไหมเลื่อนห่วงออกมาค่ะ ค่ะปิดกลีบด้วยโซ่สี่ แทงหัวเข็มค่ะ เลื่อนห่วงออกมา ค่ะ โซ่สี่ ทำคอหนึ่งคอ หนึ่งหลักค่ะบนหลักเดียวกัน ตรงนี้ไม่ต้องทำกลีบแหลมนะคะ ทำกลีบมนค่ะ ปิดกลีบเลยค่ะโซ่สี่ เลื่อนห่วงออกมา ค่ะจะถักแบบนี้นะคะทุกช่องค่ะครบแล้วนะคะ ทั้งหมด56กลีบ กลีบสุดท้ายค่ะหลังจากถักโซ่สี่แล้ว ค่ะปิดกลีบค่ะ เลื่อนห่วงออกมานะคะ ค่ะ ตรงนี้ ถักโซ่หนึ่งครั้งค่ะเผื่อไหมในการเย็บประมาณ 7-8 นิ้วค่ะ ค่ะ รูปร่างหน้าตาที่เราถักก็จะออกมาแบบนี้นะคะใช้เข็มเย็บไหมพรมค่ะร้อยไหมให้เรียบร้อยก่อนนะคะ เย็บด้านในของดอกค่ะ ค่ะด้านนอกของดอกอยู่ด้านนี้ค่ะ ค่ะร้อยไหมมาด้านนี้ก่อนนะคะ ค่ะ เราจะร้อยทุกหลักของคอหนึ่งคอค่ะ ค่ะเกี่ยวไหมเอาเส้นเดียวค่ะตรงกลางหลักค่ะ การจับเข็มเอาด้านที่ท่านถนัดนะคะอาจจะใช้มือด้านนี้จับก็ได้ค่ะ เพราะแอดมินถนัดมือซ้ายค่ะ ค่อยๆดึงไหมนะคะรูดเข้ามาค่ะ ดึงพอประมาณค่ะเพื่อให้ได้รูปทรงดอกที่ ใกล้เคียงกับดอกไม้จริงค่ะ ค่ะการเย็บ ค่ะแทงเข็มค่ะ ให้เป็นกากบาทนะคะ ค่ะตรงกลางดอกค่ะ ค่ะเย็บพอให้ติดกันค่ะจากนั้นเราก็ขมวดปมไหมนะคะ จัดรูปทรงดอกให้สวยงาม ค่ะเราก็จะได้ดอกดาวเรืองแล้วค่ะ ค่ะประมาณนี้หลังจากถักเสร็จแล้วเราอาจจะนำมาร้อยเป็นพวงมาลัยเล็กๆแบบนี้ก็ได้นะคะ ค่ะหรืออาจจะนำไปประกอบเป็นชิ้นงานอื่นๆได้อีกค่ะค่ะขอบคุณมากค่ะที่ติดตามสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ